สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ อีกทีมงานหนึ่งครับ คนละหมู่บ้านคนละตำบลนะครับพอดีมาเกี่ยวในไร่ข้างๆกันนะครับ เป็นคูโบต้า DC 70เช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นตัว ที่ไม่ใช่ตู้แอร์นะครับ สังเกตนะครับเขาจะใส่แว่นตานะครับ เพราะว่ามันฝุ่นเยอะอย่างนี้ครับแล้วมันก็ร้อนนะครับ อย่าง ของเราเนี่ยครับมันจะเป็นตู้แอร์นะครับ ก็เลยผมลองดูเปรียบเทียบดูว่ามัน ความลำบากในการเกี่ยวมันจะต่างกันยังไงนะครับ กับทีมงานข้างเคียงนะครับ มันเหลืออยู่นิดเดียวครับเพราะว่าได้ข่าวว่ามันพังครับก็ไปซ่อมมาอยู่ครับ เห็นไหมครับฟางมันจะออกไม่เหมือนเรานะครับเขาจะลงตรงๆนะครับ ของเรามันจะลงเฉียงนะครับเฉียงมาทางถังน้ำมันนะครับ ก็ใช้ความเร็วเท่ากันนะครับในจังหวะรอบ ก็เห็นความต่างระหว่างตัวที่ ไม่ใช้แอร์นะครับ สรุปผมฟันธงว่าใช้แอร์ดีกว่า <laughs> เสื้อเถือกเราแต่ว่าเราต้องไปเสียงบประมาณในการ รักษาแอร์นะครับ ให้มันเย็นอยู่ตลอด คูโบต้า DC 70ครับ แต่ว่าเป็นธรรมดาไม่ใช่ตู้แอร์นะครับ ของทีมงานไร่ข้างเคียงครับ มาเจอกันโดยบังเอิญนานๆเนี่ยจะเจอครับ ส่วนใหญ่เราจะรับงานไม่ค่อยซ้อนกันนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็รับ แต่ว่ามี คนละตำบลนะครับ เขาก็ไม่ใช่ ที่นี่นะครับ เราก็ไม่ใช่คนที่นี่นะครับแต่มันเป็นหมู่บ้านข้างเคียงครับ ตอนนี้เปิดหน้างานอยู่ครับ ก็มาจากที่เดียวกันแหละคูโบต้าอุดรนั่นแหละครับ ขนาดปากเกี่ยวก็ไม่ต่างกันนะครับ2 เมตร2 เมตร 70 2,070 มิลลิเมตรนะครับ เจอเข้าล้มเหมือนกัน ดูจังหวะการเกี่ยวครับ โยกแล้วก็ถอยโยกแล้วก็ถอย ว้าวห่อนได้ไปดองเลย เพิ่นก็เฝ้าน้ำงานนี่กันเขาก็เฝ้า คูโบต้า DC 70ที่ไม่ใช่ตัวแอร์นะครับ เบิ้งเปรียบเทียบเอาพี่น้อง นี่เบิ้งไว้แล้วครับ โอ้เพิ่นแล่นเร็วเพิ่นก็เร็วอยู่ โทษนะครับรถเราทีมงานเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ย่ำแล้วแล้วแล้วก็เร็วเด้ เทคนิคการเกี่ยวจะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะเอา ข้าวอื่นก่อนข้าวที่ไม่ล้มก่อน เดี๋ยวเพิ่นคงสิมาเก็บทีหลังมั้ง นั่นนะครับทีมงานเราอยู่ข้างๆกันนั่นแหละครับ เพิ่นหัวได้สมมา แต่ว่าพ่อท่านได้ถามว่าเพิ่นไปสมยังมา โอ้แต่เราฝืดรถแห้งขนาดวะ โอ้แต่ <laughs> โอ้เราแล่นเร็ว <laughs> จังหวะเร็วเราก็เร็วเราก็เร็วไปเลยครับ เดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ตัดภาพดู ข้าวล้มนะครับว่าคูโบต้ามันเจอข้าวล้ม ข้าวล้มประมาณสัก 70% นะครับแปลงนี้ ไร เกี่ยวไม่เสร็จก็ต้องมาเก็บงานให้นะครับเดี๋ยว มาเก็บต่อครับ ข้าวแถวนี้จะงามจะสูง ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ